เออมันมี skin ทอนที่แจกฟรีใช่ไหม นี่ไง skin ทอน อู้
อย่ามายุ่งกับฉัน
อาจจะ
ตอนนี้ฉันสนแค่ความจริงเท่านั้น
ว้าว skin ทอนมีเสียงพากย์ไทยด้วยว้าว
หัวขโมยไม่เคยโผล่ออกมาเอง ฉันจะต้องเป็นฝ่ายตามหามัน
จูหูเสียงพากย์ไทยยังหล่อว่าแต่ใครพากย์วะเนี่ยอ้าวกูนึกว่าจะรู้แล้วแค่ทอนมีเสียงพากย์ไทยมึงดีใจอะไรขนาดนั้นเนี่ย ทำไม teammate มันเยอะขนาดนั้นวะน่ะ อย่างนี้ก็ต้องเข้าร่วมเลย <laughs> rune เวทพลังแฝงเออเอาวันนี้แล้วกันเดี๋ยวไป set item เวทในเกม <laughs> ที่อะไรวะเนี่ยโคตรมหากาพย์ทอนมีพากย์ไทย โอ้โหแค่ทอนมีพากย์ไทยมันยังดีใจขนาดนี้เลย เริ่มเกมมาเราก็ต้องทำการ set item กันก่อนโอ้โห
เฮ้ยเดี๋ยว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 
Boomstick
ต้องมีอะไรบางอย่าง
กูกูว่ามันไม่ใช่วะ
สมุดเวทเออผ้าคลุมเขียว
กูว่ามันไม่ใช่นะ
อโพคาลิปเอ่อดาบดาบแซดจำเป็นไหมวะ อืมน่าจะจำเป็นแหละโอ๊ยเดี๋ยวอะไรกันเนี่ยพวกคนร้ายมาอยู่กันให้เต็มไปหมดเลย
หยุดโกหกได้แล้ว
ฉันจะต้องสืบคดีครั้งนี้ให้ได้เปลี่ยนธีมไว้ไวนอกจาก
ทุกคำโกหก ต้องมีคนรับผิดชอบ
จากอะไรวะดีใจที่ทอนมีพากย์ไทยแม่งเปลี่ยนมาเป็นนักสืบแล้วแหละ
เคนอยู่แถวนี้ แถวนี
I am a ninja
้ อะปรากฏตัวนี้นะแจ๊ะแจ๊ะแจ๊ะนี่แน่
นี่นะเลยมาเลยเคนจัดการมัน เสียเฟกไปสิมึง เฮ้ยเด็กช่างว่าเด็กช่างมาดิวะมาเด็กชงเด็กช่างอะไรกันครับหืม
ที่เกิดเหตุมันสะอาดเกินไป
คุณไบรอน
จัดฉากไว้
ช่วยทำกิริยามารยาทให้ดีกว่านี้หน่อยได้ไหมครับ
ฮึบ
แม่งเอ้ยนี่กูไบรอนเด็กช่างเลยนะเว้ยแต่เสียงแม่งก็ อ้าวเอาแล้วไบรอนกูใจเกเร ช่างเรื่องไอ้ไบรอนเด็กช่างกับไอ้ไฮโน่เสียงหล่อไปก่อนเถอะ
กระสุนทิ้งร่องรอยไว้
ไอ้ชิ
เฮ้ยเดี๋ยวคิกซี่เออ
เหมือนกัน
กซี่ห้าวดองดองมึงมานี่
เอ้ยคิกซี่ใจเย็นเออ อะไรวะน่ะ
หยุดโกหกได้แล้ว
ชิบหายแล้วกูไม่เข้าไปช่วยอย่างนี้กูจะโดน nerf ไหมเนี่ย ไม่รอดค่ะพวกมึงโดน nerf กันหมดแน่ทั้งสามตัวเนี้ยทั้งทอนทั้งไฮยาเตะทั้งไอ้แบทแมนกูเคนไอ้สัส
การจะคลี่คลายคดี บางครั้งก็ต้อง
โอ้ยคุณกรณ์ครับใจเย็นๆเขาโอ้ย
Has been defeated.
ไม่เป็นไรครับผมไม่ถือโทษโกรธคุณหรอกครับคุณกรณ์แม่งเอ้ยมันพูดอะไรเนี่ยทำซะขนตูดกูลุกเลยไอ้เหี้ยหวั่นไหวหมดแล้วเนี่ยแม่งเอ้ยทำไมมีแต่
ขบวน
คนใจเกเรวะคลิปเนี้ย
มันเหมือนการแสดงที่อยากให้คนเห็น
มึงช่วยโฟกัสกูหน่อยได้ไหมเนี่ยเฮ้ยลิเลียนาตามแผนนะตามแผนนะเอาละเคนเข้ามาแล้วลิเลียนาโป๊กเลยหน้าแดดลิเลียนาสวยมาก ฮ่าฮ่าเป็นไงโอ๊ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนก่อนก่อนใจเย็นๆก่อน
ก่อนมาแล้วโว้ย นี่แน่เป่ายิงฉุบมาเป่ายิงฉุบกับผมก่อน
ก่อน โอ๊ยซีนมาอีกโอ้โอ้ยโอ้กูโดนล็อก
ไปเลยซีนจัดการเอื้อ
ปั๊กปั๊กบรูหนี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 
ง่วงนอนเว้ยโว้ยเหม็นสาบหมาเทศกิจขอจัดการนะคะ
หนี โอ้ยค่อยลงหน่อยได้หน่อยแล้ว เออกูว่าเสียงเห่าเหมือนหมามากกว่ากูอีกนะเนี่ยซินเออประธานโทษนะนี่นี่คลิปกูปะเนี่ยแม่งเอ้ยอีกฝ่ายก็ขึ้นบ้านมาแล้วกูยังไม่มีช็อตเด็ดให้ทุกคนจดจำแล้วทุกคนรู้เลยว่านี่คลิปกูนะเนี่ยยิงเลยโอ้ทำไมมันไม่ค่อยแรงเลยโอ้ยทำไมไม่ค่อยแรงเลยเนี่ยทอนทอนมึงมึงตั้งสติก่อนนะมึงมึงออกของเวทจะให้มันแรงได้ยังไงล่ะ
ที่ยังไม่มีใครสังเกต
เด็กช่างโว้ยเด็กช่าง
เฮ้ย มันก็ต้องมีแรงบ้างแหละนะนี่แหละนี่เป็นไงแรงใช่ไหมแรง
เฮ้ยกูกล้ายิงเพื่อนนี่เลยปงตายซะมึงอะ
ชาร์จ มัวแต่ชาร์จกูตายเลยเออไฮโน่
ตายแล้วได้นอนสักทีจบจบไปแล้วสักทีเกมนี้ได้ไปนอนแล้ว
โอ้ไม่นะ ไม่นะกูยังไม่มีช็อตเท่ๆเลย เออแต่จบได้ก็ดีกูจะได้ไม่ต้องรู้สึกจืดจางไปมากกว่านี้